สวัสดีครับ สวัสดีสี่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเด่นบน ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อเนื่อง ซึ่งก็ผมจะมาคำนวณไปชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสูตรที่เข้ามาต่อเนื่องเนาะนะก็จะมีสูตรที่ได้นะเก้าสี่นะครับ ได้เก้าสี่นะสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่ยังเข้าอยู่นะงวดที่ผ่านมานะครับจะมีสูตรที่เข้าก็คือที่เราเห็นนะเด่นบนนะตัวเดียวสูตรนี้ทำได้เก้าตัวเดียวนะครับนะก็เข้าเนาะผลที่ออกคือหกเก้าศูนย์นะครับแล้วก็จะมีชุดนะสองตัวนะที่เข้าเก้าศูนย์นะครับคือชุดนี้นะครับที่ผมจับคู่ไว้เนาะถ้าเก้ามานะครับมันก็อาจจะเป็นในห้าชุดนี้นะครับก็เข้าที่ชุดเก้าศูนย์นะตรงๆนะครับส่วนที่เป็นชุดสามตัวตรงนะในวันที่ผ่านมานะก็หลุดนะหลายสูตรนะที่เป็นสูตรสามตัวนะหลายหลายสูตรมันหลุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะที่ผมลงให้ไปจะเป็นสูตรใหม่ครับส่วนที่มันเข้าก็จะมีแค่สูตรเด่นบนกับชุดสองตัวนะที่ได้เก้าศูนย์นะครับที่ผมจับคู่ไว้นะเห็นไหมครับเข้าเก้าศูนย์เนาะแต่ว่าในคลิปนี้นะที่ผมจะมาทำให้ดูก็จะเป็นสูตรที่ได้เก้าสี่กับจะมีสูตรครับที่ทำได้สามแปดเก้าก็จะเป็นสูตรนี้นะเข้ามาต่อเนื่องในสูตรนี้นะเป็นระยะเวลานะปีกว่ายังไม่พลาดเลยนะครับปีนี้ยังไม่หลุดนะนี่เข้ามาปีกว่าเนาะในงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะทำได้สามแปดเก้านะครับซึ่งเลขที่ออกคือหกเก้าศูนย์นะครับส่วนสูตรที่ได้ตัวเดียวนะที่เลขเลขเก้าเนาะผมจะมาทำคลิปแยกไว้ชมกันอีกทีเนาะอ่ะเรามาดูครับสูตรเด่นบนนะแบบสองตัวนะซึ่งในงวดก่อนหน้านั้นนะงวดก่อนหน้านั้นที่มันออกหนึ่งหนึ่งหกนะที่ผมลงให้ไว้เนาะมันทำได้งวดนั้นหกกับหนึ่งนะหกกับหนึ่งก็เข้าสามตัวเลยนะงวดนั้นเต็มๆนะออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับอ่าต่อมานะครับต่อมาทำได้เก้ากับสี่นะครับออกหกเก้าศูนย์นะเรียกว่าหกเก้าศูนย์ก็ยังเข้าครับตัวที่เข้าคือเก้านะครับมาหลักสิบนะครับมาหลักสิบเนาะอ่าซึ่งที่ผมจับคู่ไว้เนาะผมมีผมยังมีสูตรนะปากหลักหน่วยเนาะที่ยังเดินดีเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้ดูกันเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะที่มาของตัวเลขนะที่ผมจับคู่ได้นะห้าชุดนะในนี้นะที่มีชุดเก้าศูนย์อยู่เนาะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับ อ่ะคลิปนี้นะเราก็จะมาทำสูตร เด่นบนนะที่ได้เก้าสี่ศูนย์นี้ก็เข้ามา สิบห้างวดติดเลยนะปีนี้ยังไม่หลุดนะปีนี้ยังไม่หลุด ก็มี เอฟ ซี ที่ตามสูตรนี้กันอยู่เยอะเลยนะครับ ส่วนท่านที่เข้าใหม่ก็มาดูนะครับสูตรนี้คิดยังไงเนาะ สถิติสูตรนี้ครับก็ เริ่มเข้านะเริ่มเข้ามา ตั้งแต่ ในงวดนี้ครับ งวดที่ออกสี่สี่หกนะครับซึ่งในงวดแรกนะทำได้สี่กับเก้าออกสี่สี่หกนะครับมันก็เข้ามา แทบทุกงวดเลยนะยังไม่ผิด นะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมี บางงวดนะที่มันมาสองตัวนะครับ นี่ที่ผมเริ่มลงไว้เนาะที่ผมมาแบ่งปันไว้นะก็จะเป็นในงวดที่มันออกหกศูนย์สามนะที่ผม ได้ทำสูตรนี้ นะให้ไปเนาะงวดนั้นที่ออกหกศูนย์สามนะครับตั้งแต่งวดนั้นมาก็ ยังไม่หลุดเลยนะ ถ้าเรานับจากที่ผมเริ่มลงไว้เนาะก็ถูกมา นะ หกงวดติดนะถูกมาหกงวดติดแล้วนะจากที่ผมลงไว้เนาะ ถ้าเราตามสูตรนี้สูตรเดียวนะ อ่ะ เนี่ยมันก็ จะมาทุกงวดเลยนะครับได้เก้าสี่ออกหกเก้าศูนย์ครับ สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะเป็นสูตรเก่าที่ผมจะมาทำให้ดูนะในคลิปนี้นะครับ อ่ะส่วนท่านที่สนใจเนาะ ที่มาของสูตรนี้ครับเราก็มาดูครับ อ่าในสิบห้างวดที่ผ่านมานะครับมันเข้ามาแล้วแบบนี้จริงไหมเนาะ ซึ่งผมก็มีสูตรให้ดูนะ ส่วนท่านที่เข้าใหม่ก็มาลองคำนวณไปพร้อมกันครับเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้มันเข้ามาแล้วสิบห้างวดจริงไหมอย่างในงวดแรกนะครับทำได้สี่กับเก้าครับซึ่งเลขที่ออกคือสี่ สี่ หกจะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเข้าครับก็จะเป็นงวดนี้ครับ อ่าเราก็มาลองคำนวณครับนำสองบวกสอง ได้สี่บวกเพิ่มอีกห้าเป็นเก้าได้สี่กับเก้าในงวดแรก ออกสี่ สี่ หก นี่คือที่มาของตัวเลขเนาะมันก็จะมาแบบนี้เลยครับ ต่อมา งวดที่สองเด่นหกกับหนึ่งเนาะหกกับหนึ่งมายังไงคือนำหลักหน่วยบวกหลักร้อยนะครับ นำสอง บวกสี่ได้หกบวกห้าเป็นหนึ่ง ออกเก้าห้าหนึ่ง ก็จะติดมัน หนึ่งตัวนะ ก็ถูกเป็นสองงวด งวดที่สาม เด่นห้ากับศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์ครับวิธีคิดสูตรนี้นะนำหลักหน่วยบวกหลักร้อยหกบวกเก้า สิบห้าเนาะบวกเพิ่มอีกห้าเป็นศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์ งวดต่อมางวดที่สี่เด่นศูนย์กับห้าจริงไหมออกศูนย์เก้าเจ็ดครับ มันก็จะมีมานะทุกงวดเลยนะครับ อ่า เราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ นำหนึ่งบวกเก้า นะครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบได้ศูนย์กับห้า ผลที่ออกคือศูนย์ เก้า เจ็ดครับ ก็เข้าอีกเนาะมาหลักร้อย งวดที่ห้านะครับเด่นศูนย์กับห้าครับนำศูนย์บวกศูนย์ นะเป็นศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์กับห้ามาตัว ในงวดนั้นออกเจ็ดห้าเจ็ด ก็เข้าครับมาหลักสิบ ต่อมางวดที่หกงวดนั้นเด่นสี่ เก้าออกห้า สี่ สี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันสองสูตรนะครับ นำหลัก หน่วยบนหลักร้อยนะอ่าเจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่เนาะบวกเพิ่มมีห้าเป็นเก้า ออกห้า สี่ สี่ ออกห้า สี่ สี่ตัวที่เข้าคือสี่เนาะ งวดที่เจ็ด เด่นสองกับเจ็ดออกเก้า เจ็ด เก้าครับทำได้สอง เจ็ดจริงไหมเราก็มาดูกันครับอ่ะ นำหลัก หน่วยนะเจ็ดบวกห้า สิบสองบวกห้าเป็นเจ็ด ออกเก้า เจ็ด เก้า นะครับเด่นสองกับเจ็ดออกเก้า เจ็ด เก้าเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดที่แปดงวดนั้นทำได้สาม แปดครับออกศูนย์ หก สามนะครับ สี่บวกเก้าเท่าสิบสามบวกห้าเป็นแปดเด่นสาม แปด นะครับ ออกศูนย์ หก สาม ตัวที่เข้าคือสาม มาหลักหน่วยนะ ต่อมางวดที่เก้านะครับทำได้เก้ากับสี่ครับออกสาม เก้า ห้านะครับ นำตำแหน่งหลักหน่วยนะ งวดที่ออกศูนย์งวดที่ออกอ่าเก้า เจ็ด เก้าครับ เก้า บวกศูนย์ ได้เก้าบวกห้าเป็นสี่เนาะ ออกสาม เก้า ห้า เก้าเข้าที่หลักสิบ นะครับ ต่อมานะงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สิบงวดนั้นทำได้หกกับหนึ่งครับออกหก ศูนย์ สามนะครับ สามบวกสามเป็นหกบวกห้าเป็นหนึ่ง นะครับออกหก ศูนย์ สาม ตัวที่เข้าคือหกครับต่อมา งวดที่สิบเอ็ดครับทำได้หนึ่งกับหกออกหก สอง หกนะครับ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดบวกห้าเป็นหก เด่นหนึ่ง หก นะครับออกหก สอง หก ตัวที่เข้าคือหกมาที่ร้อยหน่วย นะครับต่อมางวดที่สิบสองในงวดนั้นเด่นเก้ากับสี่ครับออกสี่ แปด หนึ่งเนาะ นำสามบวกหก เท่ากับเก้า บวกห้าเป็นสี่ เด่นเก้ากับสี่ออกสี่ แปด หนึ่ง ตัวที่เข้าคือสี่มาหลักร้อย ต่อมา งวดที่ สิบสาม ในงวดที่สิบสามเนาะ ทำได้ห้ากับศูนย์นะครับ หกบวกสี่เท่ากับสิบบวกเพิ่มไปห้าแต้มเด่นห้า ศูนย์กับห้าเนาะออกห้า เก้า แปดครับ ตัวที่เข้าคือห้าเนาะมาหลักร้อย นะครับ งวดต่อมางวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับสูตรนี้ ทำได้หกกับหนึ่ง งวดนั้นเข้าสามตัวนะครับ นำหนึ่งบวกห้า เท่ากับหกบวกเพิ่มไปห้าแต้มเป็นหนึ่งเนาะ งวดนั้นออกหนึ่งหนึ่งหก สูตรนี้ทำได้หกกับหนึ่ง นะก็เข้าสามตัวเลยครับ งวดที่สิบห้าที่ผ่านมานะที่ลงให้ไว้เนาะ นำอ่ะ หก เก้า ศูนย์มาตั้งกับแปดบวกหนึ่ง ได้เก้าตัวแรกบวกเพิ่มมีห้าแต้มเป็นสี่ เก้ากับสี่ผลที่ออกคือหก เก้า ศูนย์ก็ยังติดมาอยู่ครับ ตัวที่เข้าคือเก้า นะมาหลักสิบ นะครับถูกเป็นสิบห้างวดติดนะตามที่เราเห็นก็เข้ามาต่อเนื่องเลยยังไม่ผิดนะครับ ถูกเป็นสิบห้างวดติดเลยนะครับ ก็เป็นสูตรที่ เอฟ ซี นะ ตามกันอยู่ เยอะเลยเนาะในคลิปนี้ผมก็จะมา เทียบไปดูกันสองสูตรกับสูตรที่ได้ สาม แปด เก้านะซึ่งสองสูตรนี้เป็นสูตรที่ยังน่าสนใจอยู่นะเพราะว่าถ้ามันชนกันแล้วมันจะมีมาครับ อย่าง อย่างใน อ่า นี่ครับสองงวดนี้เนาะมันก็เข้ามาต่อเนื่องนะทั้งสองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะสองสูตรนี้นะครับ สูตรที่ได้นะเก้ากับสี่นะครับเราก็จะมาตามต่อนะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบหกนะครับวิธีคิดสูตรนี้ก็นำหลักหน่วยงวดที่ออกหนึ่งออกมาบนหลักร้อยครับ หกบวกหกนะครับเท่ากับสิบสองนะตัดตัวหน้าทิ้งไปได้ตัวแรกคือสองบวกเพิ่มมีห้าแต้มเป็นเจ็ด งวดใหม่ครับทำได้สองกับเจ็ดเนาะอันนี้คือผลคำนวณนะทำได้ตัวเด่นคือสอง เจ็ด นี่คือ นะ ความน่าจะเป็นไปได้ในงวดนี้นะคาดว่าน่าจะมีมาอีกหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ สูตรเก่าเนาะที่ ยังเดินดีนะครับ ส่วนอีกแนวทางนะที่ได้สามแปดเก้างวดที่ผ่านมานะครับ ได้สามแปดเก้าออกหกเก้าศูนย์ก็ยังเข้าครับ ตัวที่เข้าคือเก้าเนาะ มาหลักสิบ นะครับส่วนนี้มันติดมาที่หลักสิบสามงวดติดเลยเนาะ นะวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบแปดนะครับงวดที่ยี่สิบแปดนะจากที่มัน เข้ามานะตั้งแต่ในงวดที่มันออกเก้าศูนย์หก มันเริ่มเข้าในงวดที่เก้าศูนย์หก นะเริ่มเข้าในงวดนี้ครับ ตั้งแต่ในงวดนั้นมาจนถึงตอนนี้เนาะมันก็ยังไม่ผิดเลยนะก็เป็นแล้วเวลาปีกว่านะ ยี่สิบเจ็ดงวดติดนะงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบแปดครับ ในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณ นะครับ ที่ทำได้นะครับ แปดสามสี่ นะครับ ได้แปด สามสี่ งวดนี้ นะครับเด่นแปดสามสี่ครับ ถ้าเรานะจะนำสองสูตร มาเทียบนะมาเทียบดูกันสองสูตร ที่เข้าดีเนาะ สองสูตรนี้ นะครับ ไม่ชนกัน สูตรเด่นสองตัว งวดใหม่นี้ทำได้สองกับเจ็ดส่วนสูตรเด่นแบบสามตัว นะครับทำได้แปด สาม สี่นะครับ เราก็สามารถที่นำสองสูตรนะ นำไปจับคู่ชุดสองตัวดูกันได้เนาะ ก็ เลือกตามสูตรที่ชอบนะครับ ซึ่งที่ผมมาทำให้ดูก็เป็นสูตรเก่านะ ทั้งสองสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เข้ามาต่อเนื่องยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็เลือกตามสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะ ส่วนสูตรตัวเดียวนะที่ ที่ได้เลขเก้าเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูกัน นะในคลิปถัดไปเนาะพร้อมกับจะมาจับคู่ให้แบบนี้นะครับเป็นคู่สองตัวนะครับ อ่ะก็ลองนำไป พิจารณากันดูนะครับ อ่ะ คิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสุดท้ายนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ